สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่ายูโรปาลีก และยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็จับสลากประกบคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีทีมไหนเจอทีมไหนกันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พี เอส วี เอลเฟนจะพบกับอาร์เซนอล เรอัลมาดริดจะพบกับแอตเลติโกมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับลิเวอร์พูล คลับบรูซจะพบกับแอสตันวิลล่า เบนฟิก้าจะพบกับบาร์เซโลนา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบกับลิว บาเยิร์นมิวนิกจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน และเฟเยนูร์ดจะพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ เราไปดูผลการจับสลากประกบคู่ยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อาเซตอักมากจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โบโดกลิมจะพบกับโอลิมปิกอส วิตเตเลียเพลเซนจะพบกับลาซิโอ เฟเนบาเช่จะพบกับเรนเจอร์ โรม่าจะพบแอตเลติกบิลเบา เอฟ ซี เอส บี จะพบโอลิมปิกลียง และเรอัลโซเซดัดจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และเราไปดูผลการจับสลากประกบคู่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเรอัลเบติสจะพบวิตอเรียกิมาไลยาเกโลนีเบลิสต็อกจะพบเซอร์เคิลบลุก เซลเย่จะพบลูกาโน พานาธิไนกอสจะพบกับฟิออเรนติน่า โคเปนเฮเกนจะพบกับเชลซี โมจะพบกับลีเกียวอนซอ ปาฟอสจะพบกับเยกาเดน และโบลัดบัญญาลูกาจะพบกับลาปิดเวียนนานะครับ และนี่ก็คือผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลถ้วยในยุโรปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ